ครึ่งหนึ่งก็เอา
93นี่
93
ครึ่งหนึ่งก็ต้องเอา
ครึ่งหนึ่งก็เอา
โอ้ อ่ะ
เป็นย้ำมาจังซี่เด้เป็นย้ำว่า93ครึ่งหนึ่งก็เอา
ป้าดตัว สวัสดีครับผมสวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องมหาเฮงม่วนชื่นพี่น้องเนาะเอาสิ้นสุดการรอคอยครับผมเนาะใครที่รอพี่ไก่เลขหลุดกองสลากพี่น้องเนาะงวดนี้16 พฤศจิกา ปล่อยพร้อมกันทั่วประเทศพี่น้องเนาะเป็นตัวใดรอดตีละ ฟันตัวใด3 ตัว แล้วก็2 ตัวล่าง พี่น้องอย่าพลาดเด็ดขาดงวดนี้เพื่อได้โชคได้หมานนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มหาเฮงม่วนชื่น ไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับ
ครับผม
เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาพี่น้อง ใครที่รอคอย เลข พี่ไก่ เนาะ ตามนัดหมายพี่น้องเนาะโอ้ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างงวดนี้
ไอ้ งวดนี้
อ่ะ
970
ฮะ
970
เลข ที่ว่ามาจากข้างในมันบ่ครับนี่
แม่นครับ
เป็นจังไดพี่ที่ เขาเจ้าบ่มั่นใจบ่หรือว่าจังได
มันไอ้เมื่อเช้ามันเป็นว่ามันผิดมันผิดไอ้หยิบไปหยิบแฟ้มตัวมันตัวมาผิดหยิบแฟ้มตัวไอ้ เลขท้ายเลขรางวัลที่หามา
โอ้ตัวที่เพิ่นสิให้ออกอ่ะ
ครับ
โอ้โธ่
อันนี้มันว่ามันบ่แม่นมันว่ามันออกไปแล้วออกไปแล้วมันบ่คือกันบัดนี้มันก็เลยว่าอย่าเพิ่ง
เพราะว่าก็
ครับ
ได้ยินตัวที่ พี่บอกมาอยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้ลงช่องดอก บ่ทันได้บอกข่าว
บ่ต้อง เอาตัวนี้เลยครับ
ก็รอความชัดเจนก่อน
ตัวนี้แหละครับ970
พี่น้องเลขหลุด จากข้างในมาแล้ว เนาะพี่ไก่เพิ่นมานำเสนอให้พี่น้องเนาะงวดนี้
ครับ
16 พฤศจิกายน ของแท้เนาะพี่เนาะ
ครับของแท้ครับแท้
พี่ไก่ คน
แล้วก็อีกหางหนึ่ง
หลุดกอง
859
โอ้ แล้วก็
นี่
ตัว
859แค่นี้
970เนาะชุดหนึ่งเนาะ
ครับ กับ859
970
ครับผม
โอ้
ตัวแถ
งวดที่ผ่านมา
ม 2ตัวเด้อหักจักสิซื้อได้บ่
ฮะ
ตัวแถม2ตัว
เอาแถมจังได
93
โอ้ มาล่าสุดบ่นี่
ครับครึ่งหนึ่งก็เอา
93นี่
93
ครึ่งหนึ่งก็ต้องเอา
ครึ่งหนึ่งก็เอา
โอ้ อ่ะ
เป็นย้ำมาจังซี่เด้เป็นย้ำว่า93ครึ่งหนึ่งก็เอา
ป้าดตัว มาเพิ่มเติมตัวนี้เนาะ
เพิ่มเติมครับเพิ่ม
เพราะว่าให้2ตัวต่องวด ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น83
ครับ
กับ06เนาะ
06ครับ83กับ0
8306มาโอ้
แต่มื้อนี้เพิ่นมาบอกว่า เพิ่นบอกเลขแล้วเพิ่นก็เลยว่า93เด้อครึ่งหนึ่งก็เอา
โอ้โธ่93นี่
ครับครึ่งหนึ่งก็เอา
จ่ายครึ่งก็ต้องเอา
ครับ
ป้าดตัวไม่2ตัวบ่เหรอ
แต่ว่าลอตเตอรี่แพงแห้งนะ
อ่ะ
ลอตเตอรี่93มาซื้อบ่ได้เลย
โอ้มันธรรมดาครับเด็กกระแสดังเด้
มันมาจะจังไดเห็นดิผมก็งงๆ
ดัง ดังตั้งแต่งวดที่ผ่านมาเมื่อแหละ
โอ้ไปถือเลขดังเขาจีได้
ครับผม
ลอตเตอรี่มาเบิ่งมื้อเช้า
อ่ะ
คู่ละ250 350
โอ้ อ่ะ พี่ไปหารอเบิ้งอ่ะ
แม่นไปถามเบิ่งกันนะไปเบิ่
อ่ะ
งชุดหนึ่งที่เราว่าจะเอาชุด10ไป 3,500 หงายทองเลย
โอ้ ขนาดนั้นเลย
ชุด10ไป 3,500 แถวนี้หาซื้อไม่ได้เลย
ตัวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เน้นย้ำว่าจ่ายครึ่งก็ต้องเอา
ไก่ซึ่งก็ต้องเอา
ป้าโทษพี่น้องเอ้ย เขียนมาบาทนี่ มาเพิ่มเติมล่าสุด2ตัว
93
93เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขพี่ไก่เนาะใครที่รอคอย
ครับผม
2ตัวนี้โอ้สุด3ตัวนี้เป็นยังไงพี่จัดไว้ไงพี่จัดไว้ยัง
จัดก็คือ ให้ตัดเอา ให้ตัด2ตัว
โอ้ให้ตัดเอาพร้อม
70กับ95
ตัด2ตัวด้วย
ครับผม
ก็สลับเอาเนาะพี่เนาะ
ตัดสลับเอา
เพราะว่ามันเด็กงามอยู่หั่ง
แต่เฮาก็ลงไปตอนนี้ล่ะให้ FC เพิ่นตัดเอา
จะว่าหลายเนาะ
มันสิหลายเพิ่นสิว่าหลายตัวอีก
<laughs>
แต่แถม93นี่ก็ย่านหลายอยู่หั่นแต่อดบ่ได้ก็ เอาวะ
เอาก็ เพื่อได้โชคได้หมานผู้เพิ่นหาได้เขาก็จะหาอยู่ละ
ครับ
หรือว่าเพิ่นจะหาไว้แล้วถือใจเพิ่น ก็ยินดีนำเพิ่นจะได้ไปหาตืม
เฮ็ดยินดี แม่นครับ
เพิ่นจะได้โชคได้หมานนำ
โศกมันนาน
อ๋อ สุด3ตัว859
ครับ
แล้วก็970
ครับผม
โอ้
ผมว่าบ่ค่าฟ้าเลยงวดนี้
ฮะ
บ่ค่าฟ้าครับงวดนี้
บ้าฟ้าไว้กับบ่อยู่ติ
จังใดก็มาแท้ละ
ป้าดตัวพี่น้องเอ้ย
มันเห็นแต่งูแต่หยังไป งูใหญ่แน่ งูจงอางอิหยังไปซั่นแหมงูตัวใหญ่ๆแหม
ก็คือฝันดี
ฝันดี ว่าผมเมื่อกี้ว่างวดเมื่อกี้ผมบ่ได้จับใส่กันซื้อกันจับใส่กันก็ถือ
เนาะ
ก็ยังว่าไปฟุกได้เลขท้าย3ตัวลอตเตอรี่นั่นล่ะ 690นั่นล่ะ
อัน นี้ก็เหมือนกันหาลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะ
ครับผม
หาได้โชคได้หมานคือกันบ่แน่บ่นอนเด้อเลขแต่ละตัว
บ่แน่บ่นอน
แต่ว่าเพิ่นเบิ่งมากคักแล้วถูกต้องแล้วแม่นบ่
ถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้ว
โอ้ตัวเมื่อเช้านี่เป็นรางวัลที่5เหรอ
เพิ่นว่าเป็นฉบับไอ้เป็นในเหลี่ยมของรางวัลที่5ฟ้าวพากันฟ้าวแล้วหยิบอันออกมาบ่แม่นที่ละบาดนี้
โอ้ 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 อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเลขท้าย3ตัวนี่ก็พอแห้งแล้วละ
ครับครับขอให้มันเข้ามาครับ
ครับ เอางวดนี้เพื่อได้โชคได้มาน้ำกันเพื่อได้ค่า
ครับครับครับ
ลงให้ลงหน้าเอาขอบคุณพี่หลายครับผม
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
เอาขอบคุณแนวทางพี่ไก่พี่น้องเนาะมาด่วนๆกันเลย บ่ต้องเอาหลายเพิ่นว่า บ่ต้องเขียนหลาย ตัดเอาได้พี่น้องเด้อ2ตัวตัดเอาแอดมินจะไม่ตัดให้เนาะ แต่ว่ากะ59กับ70นี่แหละเพิ่นว่าตัวเน้นจักหน่อยสุดท้ายเนาะ เลข3ตัว2ชุด เน้นทุกตัว แต่ว่าตัวที่เน้นมากๆก็คือ93ใจเคิงก็ต้องเอาหาให้ได้พี่น้อง เพิ่นว่าจังสันเด้อ เนาะ เลขลับพี่ไก่ครับผม เอาวันนี้เป็นจังไดพี่น้องเพิ่นว่าบาฟ้าไว้กับบ่อยู่ แตกเปี้ยงอย่างเดียวพี่น้อง เอา เพื่อได้โชคได้หมาน้ำกันแล้วพี่น้องเด้อให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ เตรียมแคปหน้าจอเตรียมสมุดปากกาจดไว้ชุด3ตัว859แล้วก็970ตัดเอาที่นี่หันพี่น้องแล้วก็2ตัวมี93ชุดต่องวดให้83กับ06ครับ แต่ว่า93ย้ำเลย จ่ายครึ่งก็ต้องเอา ด้วยพี่น้องเด้อ เอาครับผม เตรียมแคปหน้าจอครับ เอามาแบบด่วนๆเอาด่วนๆพี่น้องไปหาลอตเตอรี่ไว้ ไปหาเก็บลอตเตอรี่ไว้ครับผม ครับผม ช่องนี้ด้วย แคปหน้าจอพี่น้องเนาะ เลขจากพี่ไก่หลุดกองสลากเพิ่นวางสั่นละพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นแนวทางครับผมเนาะ สกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับ แคปหน้าจอพี่น้องเฮงๆปังๆทุกท่านครับผม